ต่อไปหน้าที่ 4 หน้าที่ 4 นะคะก็คือ จะเป็นข้อ 10 ข้อ 10 นี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเราต้องการทราบว่าคุณอยากขายวันไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะมันจะแยกย่อยออกมาเป็น 2 ข้อเล็กเนาะสำหรับข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คือลักษณะการขายแบบ กำหนดวันตายตัวก็คือมันจะ fix นะคะก็คือสำหรับคนที่ชอบคนที่อยากจะขายแบบถาวร คนที่จะขายแบบถาวรเนี่ย จริงๆคือตลาดเราจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดว่ากาได้เนี่ยอยากให้กาทั้ง 3 วันเนาะทั้งวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่า ตลาดเราอย่างที่เราทราบกันดีว่าเราจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วัน ถ้าคุณกามา 3 วันเนี่ย ก็คุณก็ จะได้ขายแบบถาวรนะคะก็คือมาทุกอาทิตย์ ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยนะคะตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือน ตุลานะคะทั้งหมดจะ 8 เดือน แต่ว่าในปีนี้เนี่ย มันก็ล่าช้าเนาะจากสถานการณ์โควิดด้วยและเอกสารทางเขต อะไรก็ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยมันก็ยังเปิดไม่ได้เนาะตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะขายได้ถึงตุลานะคะก็ยังไม่ทราบว่าปีนี้จะได้เริ่มเดือนไหนเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะได้ขายสิ้นสุดก็คือตุลาคม จริงๆอยากให้กรอกทั้ง 3 ตัวเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะทั้ง 3 วัน ในกรณีที่วันศุกร์อ่ะ บางทีวันศุกร์ ก็มีแม่ค้าหลายท่านบอกมาว่า คนที่มาซื้อของมันน้อยลูกค้าไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางสมาคมเห็นถึงปัญหาแล้วเราก็จะพยายาม จัดกิจกรรมแล้วก็หา สิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาในวันศุกร์ด้วยคือต่อไปในอนาคตนี่คือไม่ต้องกลัวนะคะว่าวันเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยลูกค้าเยอะวันศุกร์ลูกค้าน้อยซึ่งตรงนี้เราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขตลอดนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะขายประจำเนี่ย เราอยากให้คุณกาทั้ง3วันเนาะ ต่อไปจะเป็น 10.2 นะคะก็ 10.2 นี่คือจะเป็นนโยบายของทางเขตคืออยากจะให้ขายแบบยืดหยุ่นก็คือในกรณีที่คนที่จะไม่ขายประจำขายอาหารหรือก็เครื่องดื่มบางคนก็อาจอยากจะขายพวกสินค้าไทยอยากขายผักไทยอยากขายพวกต้นไม้หรืออะไรที่มันไม่ใช่อาหารเนี่ย เราก็จะเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้สามารถที่จะมาขายของได้ในตลาดนะคะซึ่งเราก็จะมีทางเลือกให้ก็คือ อาจจะมาขายทุกวันศุกร์หรือเปล่าหรือว่าวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ แล้วก็ระยะเวลาเป็นยังไงอยากขายแบบไหนอยากขายแบบประจำทุกศุกร์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์หรือว่าอยากขายเดือนละครั้งซึ่งตรงเนี้ยมันจะค่อนข้าง flexible นะคะก็คือสามารถที่จะมีการยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลง ไว้สำหรับแม่ค้ารายอื่นๆที่จะไม่ขายอาหารเพราะว่าในตลาดจะได้มีอะไรแปลกใหม่หลากหลายนะคะซึ่งจะได้ไม่มีอะไรที่มัน เหมือนเดิมแล้วมันน่าเบื่อเนาะ ซึ่งตรงนี้แหละ อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจสับสนเนาะบางทีก็โอ้ฉันจะขายอาหารแต่ว่าฉันจะเลือกขายเฉพาะวันเสาร์นะวันอาทิตย์นะวันศุกร์ฉันไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเข้าไปดูนิดนึงอะว่ามัน ถัวเฉลี่ยอะไรมันเป็นยังไงนะคะ ดูว่าความเป็นไปได้มันจะได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็คือตามนี้นะคะ